สวัสดีค่ะนัท <coughs> พามาพบกับ Raptor สีขาวที่เห็นเป็น Raptor สีขาวนะคะแต่ว่าน้องนัท wrap ให้เป็นสีเหลืองทอง วันนี้ไม่พอ wrap ไม่พอนะน้องพามาเปลี่ยนแม็กยางชุดใหม่จากเดิมขอบ17นะน้องเปลี่ยนให้เป็นขอบ20เป็นแม็กลายเลเบอร์นะเป็นของฟูเอลยาง Toyota สเปคยาง275/60 R20 สวยโดยที่ไม่ต้องใส่ก้อนรองไม่ยอกไม่เปลี่ยนช่วงล่าง ไม่เสียทรงในการวิ่งนะคะ มาเลยด้านข้างกันเลย ลูกค้ารับยางชุดเดิมกลับ มีแม็กไลน์ให้เลือกมากมายนะคะถ้าเกิดว่าพีๆสนใจอยากจะตกแต่งรถของตัวเองออกแบบรถตัวเองนะแนะนำเลย น้องห้ายางให้ห้าแม็กไฮพี่อยากได้แบบไหนน้องจัดให้เลยคันนี้ลูกค้า จัดการแต่งรถตัวเองน้องมาทำให้บริการให้สวยแบบนี้วันรับรถใส่กล่องของขวัญไปเลยเปิดมาสวยรอจบ